สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวซ้ำของ Shimano เบรคท้ายตัวนี้นะครับ ก็มี หลายท่านถามเข้ามาถึงรายละเอียดมัน อัตราทดนะครับ 4.1 ต่อ 1 ก็หมุน สปูล 1 รอบ รอบก็จะหมุน 4.1 รอบครับ แล้วก็น้ำหนัก 243 กรัม ทีนี้ที่เขาถามเข้ามามันเป็นเรื่องของ ฟังก์ชันของมัน ก็คือตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้นะครับ คือเราเวลาเราจะตีเหยื่อออกไปเราก็สามารถ จับตรงนี้แล้วก็เปิด หน้ารอกขึ้นมาได้เลยอย่างนี้ครับ ซึ่งมันจะอำนวยความสะดวก แล้วเมื่อเราหมุนแขนหมุนมันนะครับ มันจะปิดกลับมาอัตโนมัติ ก็คือเป็นระบบออโต้นั่นเอง ซึ่งเป็นรอกเบรคท้ายที่ราคาไม่แพงนะครับ ใช้งานได้ดีอย่างตัวที่ผมสาธิตเนี่ย เป็นเบอร์ 2000 IX 2000 เนี่ยทำให้ดูอีกที นี่นะ เห็นไหมครับ แล้วพอหมุน มันจะปิดกลับไปเอง ปึ๊บ ตีไปฟาบ ปิด โอเคนะ ฟังก์ชันออโต้เคลียร์แค่นี้ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ